สวัสดีค่ะ พบกับทูแทน React ช่วงชวนน้องติ่ง
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react MV น้อยแต่มาก Daybed นะคะของพี่แดนค่ะ ว้า พี่หยิ่นหล่ออ่ะ ฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้ใคร
เคยมีความรักที่เวียนเข้ามาและผ่านไป เคยใช้ความรักสิ้นเปลืองกับใครต่อใครไปมากมายอาจดูเหมือนโชคดีอาจดูไม่เดียวดายแต่ภายในใจของฉันก็ยังว่างเปล่า ทำผิดและพลั้งมาสักเท่าไร
โอ้ยเสียง
หลงทางไกลแค่ไหน ใจยังภาวนาคงได้เจอ
รอกันละ
แต่พี่หยิ่นก็ยังหล่อเหมือนเดิม
กัน ขอใครสักคนหนึ่งไม่ใช่แค่ในฝัน ไปอยู่ข้างฉันในความจริงคนพบเล่าเธอคนนี้ คือคนเดียวที่คอยตามหา เฝ้ารอมาแสนนานรางวัลที่มีค่าเหลือเกินแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็พอแล้วที่ต้องการ
ไม่รู้กูฟาดแล้วนะอะไรเงี้ย
You are my shining light in the dark.
พี่แดนก็หล่อเหมือนเดิม
You are my world, my soul and my heart. Yeah. You are my everything.
เออนั่นแหละช่วยกันตีแล้วก็ช่วยกันเก็บ
ตีเสร็จก็ต้องช่วยเก็บไง
You are my
เออ
my love.
ว้าน่ารักอ่ะ
คำตอบสุดท้ายที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ มีมากแค่ไหนก็เทียบไม่ได้กับหัวใจดวงเดียวในใจฉันเพียงพอแค่เธอก็พอเพียงคือคำว่าน้อยที่แสนมากมายเหลือเกิน
มือเขากอดกัน
ยิ่งปีนให้สูงขึ้นไปบนฟ้า ยิ่งคว้ายิ่งหาไม่เจอ ในคืนที่แสนมืดมิดเมื่อบดบังไว้ถ้าฉันคือดวง
เอ้ ย
ตื่นมาแล้วแบบตั้งตากันอ่ะเออ
คือ ตอนที่เรา ไปเห็นสัมภาษณ์ของสองคนนี้ใน TikTok อ่ะ
อืม
คือ พี่บอกเขาบอกว่าเขาว่าตื่นก่อนใช่ปะแล้วเขาจะไปเข้าห้องน้ำ
อืม อืม
แล้วอยู่ดียินอ่ะก็ไปโอบเขา แล้วเขาว่าเราแบบก็ทำหน้าแบบ เอ๊ะ ทำอะไรอะไรเงี้ย แล้ว พอยินตื่นมาเจออ่ะเขาก็ตกใจ แล้วเขาก็ เขาเรียกนะดึงมือออกอ่ะ
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้แต่คือเราไม่คิดว่าใน MV มันจะมีซีนนี้แต่ว่าเปลี่ยนคนไง
ดาว ไม่เคยจะไปไหน
ทำไมไม่สนใจกันแล้วเมื่อกี้เพิ่งจ้องตากันเอง
หยุดตามหาก็จะเจอ คนพบโลกเธอคนนี้ คือคนเดียวที่คอยตามหา เฝ้ารอมาแสนนานรางวัลที่มีค่าเหลือเกิน
เออเราจับมือใครนั่นนี่ชัด
ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอ
จับหน่อยเออ
พี่หยิ่นอย่ามาแบบนี้
พอแล้วที่ต้องการ
คนจับในใครก็เขินแล้วเด้อ
มันฟุ้งๆอ่ะ MV เนี่ย
อืม
เข้าใจเลยว่าน้อยแต่มาก แสดงให้ธรรมชาติมากอ่ะ
คนพบแล้วเธอคนนี้
เหมือนแบบ ปกติชีวิตประจำวันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
คือคนเดียวที่คอยตามหา เฝ้ารอมาแสนนานรางวัลที่มี
เฮ้ยอายุ 28
อ๋อ
ค่าเหลือเกินแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอ
น่าเค้กสองคนกินแค่นี้พอแล้ว
ก็พอแล้วที่
เออ
เออ
ต้องการคนพบแล้วเรื่องมากมายไม่เคยสำคัญ ทุกการได้พบคนคนเดียวที่มีค่าเหลือเกินคือใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอ ก็เพียงพอแล้วหัวใจ You are my shining light in the dark. You are my world, my soul and my
โห
ตื่นมา
ยมา
heart.
ไม่กันละมึงเออ
ไกลเลยเนี่ย
ตอนแรกยังหันหน้าหนีกันอยู่ตอนนี้จับ
You are my
เออ
มือกันด้วยเอ
everything, you're the best part.
อ
You are my one, my only one.
มันรู้สึกแบบความสัมพันธ์พัฒนาเนาะ
เออ
น้อยแต่มาก
อยากใช้นามสกุลนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าน่ารัก
เนี่ยมึงเป็นอีกแล้วมึงอ่ะ
อะไรเป็นไร ก็จบแล้วนะคะกับการ react น้อยแต่มากของพี่แดนวรเวชค่ะ คือเข้าใจเลยว่าน้อยแต่มากมันเป็นยังไง
อือฮึ
คือเหมือน ตัวละครของพี่หยิ่นอะเริ่มแรกอะเขาทะเลาะน่าจะเป็นแฟนแหละ
ทะเลาะกับแฟนแหละ
เออใช่
ตอนแรกก็รักกันดีนะหลังๆไปก็เริ่มตีกันแล้ว
อืม เอ้
รู้สึกว่าผู้หญิงจะทิ้งเลย
ย อืม
ผู้หญิงจะทิ้งไป
แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเนื้อเพลงใช่ไหมประมาณว่าเออคนนี้คือคนที่ตามหา
จริง เออเนาะก็เหมือนตอนแรกอะถ้าคนไม่ใช่ก็ต้อง
เอ
จากกันไปเออ้เราก็หาคนที่ใช่อยู่
ย แล้วตัวละครของพี่วอก็เข้ามา
อืม
คือ สองคนเนี้ยเขาทำงานด้วยกันอะ คือหลายช่วงอายุมากเลยนะเวลาที่เล่นอะ
เออ
คือเราอะรู้จักสองคนเนี้ยตอนที่ เราดูมินิซีรีส์เราเรียกว่ามินินะเพราะว่ามันมีแค่3
อืม
ตอน ของ ครั้งหนึ่งที่รักแล้วเราอะ ดูตอนแรกอะเราไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
อือฮึ
ใช่ เป็นซีนที่ พี่วอ ในเรื่องเขาเล่นเป็นเบสอะ
อืม
เขาเขินดิว ที่แสดงโดยพี่หยิ่นแล้วเราแบบเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้แสดงได้ดีจังมันทำให้เรานึกถึงช่วงวัยมัธยมอะเข้าใจใช่ไหมอ่ะมินิซีรีส์นั้น แล้วยิ่งตอนจบของซีรีส์ที่พี่วออะ เขาร้องไห้ <laughs> เชื่อเปล่าวันนั้นอะเราร้องไห้ทุกคนเราร้องไห้แล้วเราก็แบบ
ดูแล้วซึ้งตาม
เว่นเวอร์มากเลย แบบโอ้ยอินจัดส่วนพี่หยิ่นอะก็คือ เขาเป็นคนน่ารักอะคือตอนแรกของพี่วอนะแต่สักพักอะโดนพี่หยิ่นตกเพราะพี่หยิ่นเขาน่ารักอะแบบตรง
อืม
เป็น คนที่ตรงท้ายเรามาก ย้อนกลับมาที่ MV
อืม
คือ เราด้วยความที่ว่า ก่อนที่จะดูอะเราไปหาข้อมูลมาเล็กน้อยตอนที่3อะ
อืม
เขาก็บอกว่าแต่ละคนพี่หยิ่นกับพี่บอใช่ปะเขาก็ ให้คำนิยามกับคำว่าน้อยแต่มาก ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วมันก็จะมีอะไรนะน้อยแต่มากที่เป็นไข่อ่ะ <laughs> อันนั้นแหละแล้วก็เฮ้ย เขาแบบพูดได้ดีพูดได้น่าสนใจมาก
อืม
ส่วนพี่หยิ่นก็พูดถึง เรื่องทำงานแบบ จ้างให้ทำนู่นทำนี่เยอะๆแต่ว่าให้เงินน้อยอย่างเงี้ย
คนได้เต็มมากแต่ละคนไม่เท่ากัน
คือถ้าในคำนิยามของเราอะแล้วก็แตกต่างกับพวกเขาเหมือนกันเลยเพราะว่ามันมี108,000ประการใช่ไหม <laughs> ที่เราจะคิดได้อะน้อยแต่มาก สำหรับเราอะเราชอบ เสียงพี่แดนมากเลย
อืม
คือร้องได้เพราะมาก เหมือนเดิมก็คือ mood and tone แล้วก็ ด้วยความที่เขาจัดแสงฟุ้งๆอะเนาะมันให้ความรู้สึกเหมือนเราดูซีรีส์ ให้ความรู้สึกเหมือน ในโลกของเขาสองคนอะมันดูเป็นแฟนตาซีเป็นนิยายไปเลย
อืม
แล้วก็จะเห็นเค้กอะที่ปัก เทียนอะคือ28ปีใช่ไหม
อายุ
เราก็แบบเฮ้ยพี่หยิ่นเขาเล่นในวัยทำงาน
อ่า
แล้วแบบโอ้ เราก็เห็นอีกก้าวหนึ่งของเขาเหมือนกัน <laughs> ในบทบาทที่โตกว่า คือเอาจริงๆนะเราชอบมากๆแล้วดูไปแล้วมันดูละมุนอ่ะมันดูเป็นธรรมชาติมากๆบวกกับเพลงอ่ะมันเพราะอยู่แล้ว เมโลดี้แล้วก็ทำนองอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้มันดูสมบูรณ์แบบเข้าไปอีก แล้วก็เราจะพูดถึงเทรนด์ทวิตเตอร์กัน มีใครอะไรมา ก็คือที่1เทรนไทยแล้วก็ที่3เทรนโลกปรบมือให้หน่อย <laughs> เก่งกันมากเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอจบการ React เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ